ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกเช่นเคยนะคะ ทางช่องจูจุ๊บ6395 แนวทางเลขเด็ดกันค่ะ เรามาดูผลฮานอยของเมื่อวานกันนะคะ ฮานอยเมื่อวานวันที่ 5 กุมภาว่าออกอะไรกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แอดเน้นให้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 6 นะคะ ฮานอยพิเศษ 3 ตัวบนออก 421 ล่างออก 73 นะคะ ผลปรากฏว่าไม่มีเลขที่แอดวางนะคะ ก็คือหลุดนะคะ ฮานอยแรกหลุดนะคะ ต่อไปฮานอยปกตินะคะ บนออก 520 ล่างออก 17 ก็ไม่มีเช่นกันนะคะ อันนี้หลุดฮานอยสุดท้ายนะคะฮานอย VIP บนออก 071 ล่างออก 90 ก็เข้า 90 ล่างนะคะ เข้าวิ่ง 9 และเลขเจาะก็มีตัวเด่น 90 นี่ค่ะ บนไม่เข้านะคะ เข้าล่าง สรุปฮานอยเมื่อวานนะคะ เข้าแค่ฮานอย VIP ฮานอยเดียวเท่านั้น คือเลข 90 ล่างนะคะ ก็ยินดีกับคนที่ถูกฮานอย VIP ด้วยนะคะทีนี้ลองมาดูในตารางกันบ้างค่ะ จะเห็นว่าในตารางเนี่ยมีเลขที่แอดได้ลงเอาไว้นะคะ เมื่อวันที่ 4 ได้เคยเกริ่นไว้แล้วนะคะ ได้เคยบอกไว้แล้วว่าสามารถเอามาจับเล่นวิน 3 ตัวได้เช่นกัน แต่ก็ไม่รับประกันว่ามันจะเข้าทุกรอบหรือเปล่านะคะ ทีนี้เราลองมาเช็คดูนะคะว่า 3 ตัวบนเข้าไหม มีเลขในนี้ไหม 421 เช็คดูก่อนนะคะว่ามีไหมไม่มี 520 ไม่มี มานอย VIP มั่งนะคะ 071 มีนะคะ 071 เนี่ยค่ะ 071 หากใครนำมาเล่นวิน 3 ตัวก็ถูกนะคะ ถ้าเอามาเล่นวิน 2 ตัวก็จะเข้า 73 ด้วย 17 ก็มี 71 ก็มีนะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าใครชอบเล่นในตารางก็จับไปวินเล่นได้ทั้ง 2 ตัวกับ 3 ตัว แต่ถ้าใครชอบเลขเจาะมีวิ่งรูดเด่นรองก็เล่นตามนี้ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ เอาที่เราชอบเอาที่เราสะดวกค่ะแต่ถ้าเล่นในตารางเนี่ยเลขมันจะเยอะหน่อย แต่โอกาสมันก็มีเข้าสูงเหมือนกันนะคะ ก็ ลองดูเป็นแนวทางอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูฮานอยของวันนี้กันบ้างนะคะฮานอยของวันที่6นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแผ่นก่อนนะคะ ฮานอยของวันที่6กุมภาพันธ์นะคะ มีเลขอะไรบ้าง ตามนี้นะคะ ฮานอยของวันที่6กุมภาพันธ์นะคะ แอดเน้นวิ่งรูดเด่น8รอง0นะคะ ตัวเด่นก็มี80 81 84และ86ตัวรอง01 02 04และ06ค่ะ ส่วนตัวกัน82 87 07และ09นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขในตารางกันบ้างนะคะ เลขในตารางนี้สามารถจับวินเล่นเป็นชุด2ตัวหรือ3ตัวก็ได้นะคะ เลขมีตามนี้ที่แอดเขียนไว้เลยนะคะ มี2มี8มี6มี1มี0มี7และมี4สามารถจับวินเล่นกันได้นะคะ ชอบแบบไหนจะชอบเลขในตารางนี้หรือจะชอบเลขเจาะที่แอดเอาลงมาให้ดูเนี่ย เราเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ และแนวทางนี้สามารถเล่นหวยฮานอยได้ทั้งหมด 3 ฮานอย คือฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ แต่ก็มีบางท่านเคยเอาไปเล่นฮานอยอื่น มันก็เข้าก็มีนะคะ เอาที่เราชอบ เอาที่เราสะดวกแล้วกันค่ะ แต่แอดขอเตือนนิดนึง ก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น และอย่างหนึ่งคือ เราควรเล่นอย่างมีสตินะคะ เพราะว่าโชคลาภไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยเสมอไปนะคะ การทำมาหากิน การทำงานถึงจะมีรายได้ ถึงจะมีเงินเข้ามาให้เราใช้นะคะ โชคลาภก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้รับเงินบ้าง ยังไงก็ควรเล่นกันอย่างมีสตินะคะ และแอดก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ จริงๆตามหลักแล้วเนี่ย เราเล่นแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ เล่นพอได้ค่ากับข้าวนิดๆหน่อยๆ บางครั้งฮานอยก็แนวทางที่แอดวางไว้เนี่ยบางทีก็หลุดก็หลุดเลยนะคะ แต่ถ้ามันมีโอกาสหลุด ถ้าได้หลุดขึ้นมาเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วหลายคนก็บอกว่าเลขวิ่งค่อนข้างจะเข้าดี ถ้าใครชอบวิ่งก็เล่นวิ่งไปค่ะ เด่น 8 รอง 0 จะเลือกเล่นหรือจะเล่นวิ่งทั้ง 2 ตัวก็ได้ หรือจะเล่นวิ่งรูดเลย ถ้าจะชัวร์เนี่ยวิ่งรูดเลย เผื่อบางทีเลขเจาะตรงนี้มันอาจจะไม่เข้า มันก็เคยมีหลุดเหมือนกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หากใครชอบก็จัดไปค่ะ ใครไม่ชอบแวะเข้ามาดูเป็นแนวทางดูเล่นๆกันได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่จำเป็นเข้ามาดูแล้วเราต้องเล่น เราเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดได้ทำคลิปต่อไปอีกนะคะ ยังไงก็ขอให้เย็นนี้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทั่วหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามากดติดตามกัน เข้ามารับชมช่องหวยฮานอยของแอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ